สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรัชยาตาทองศรีอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1เลขที่14ค่ะ วันนี้จะมาทดลองกิจกรรมความดันของของเหลว จุดประสงค์ อธิบายปัจจัยที่มีผลต่อความดันของเหลว
10กับ ด้านล่าง 14กับ
ตารางบันทึกผล น้ำเปล่า ระยะของเหลวที่พุ่งออกมาจากขวด รูที่ 1 10 เซนติเมตร รูที่ 2 15 เซนติเมตร 2 น้ำเกลือ ระยะทางที่พุ่งออกมาจากขวด 7 เซนติเมตร รูที่ 2 15 เซนติเมตร สรุปและอธิบายผล เมื่อวัดระยะทางของเหลวที่พุ่งออกมา ระยะทางของรูที่ 2 ทั้งสองชนิดมากกว่ารูที่ 1 ทั้งสองชนิด ดังนั้นที่ระดับความสูงและความหนาแน่นของของเหลวแตกต่างกัน ความดันของของเหลวก็แตกต่างกันด้วยเช่นกัน ขอบคุณค่ะ